เราจะทำตามความอยากของเรานั้น ไม่จบ ไม่จบ ให้รู้จัก ดูประวัติของพระอานนท์ พระอานนท์นั้นมีศรัทธามากที่สุดนะ พระอานนท์ พรุ่งนี้ เขาจะกำหนดพระอรหันต์ทำสังคายนา และก็คณะสงฆ์นั้น กำหนดพระอานนท์องค์หนึ่ง จะทำสังคายนา แต่เอาล้วนเอาแต่พระอรหันต์ทั้งนั้น พระอานนท์เรื่องคืนเดียวเท่านั้นก็เลยเป็นพระอรหันต์เนี่ย ไม่รู้จะทำไง พระอานนท์ก็อาศัยความอยากไม่ต้องทำอะไรน้อยจึงจะเป็นพระอรหันต์เนาะ ให้พรุ่งนี้มันมีชื่อเขาจะนับเข้าอันดับแล้วว่าจะประชุมสงฆ์ทำสังคายนา ตอนกลางคืนก็ไม่ นั่งก็ไม่ได้นอนนอนก็แล้วนั่งก็แล้วอะไรก็ทำ อยากจะเป็นพระอรหันต์นี่ควรจะไปการเพื่อนวะ ทำไปทุกอย่าง คิดไปทางนี้ ก็มีแต่ปัญญาหยาบ คิดไปทางนี้ก็มีแต่ปัญญาหยาบ คิดไปทางนี้ก็มีแต่ปัญญาหยาบทั้งนั้น วุ่นวายเลย เลยว่าคิดไปเจียนจะสว่างเลยเอ๊ะเราจะทำไงเนาะ เพื่อนตาทางนี้ทั้งหลายจะทำสังคายนาและเรื่องแต่พระอรหันต์ทั้งนั้นเรายังเป็นผู้ชนจะทำไงเนาะ ทำแล้ว ทำที่พระพุทธองค์ท่านแสดงธรรมไว้ พิจารณาทุกอย่างไม่ขัดข้อง แต่เรายังไม่ตัดกิเลสยังไม่ได้ยังไม่เป็นพระอริยเจ้าจะทำไงเนาะ โดยคิดว่า เราก็ทำความเพียรมาตั้งแต่ยามค่ำจนถึงบัดนี้ นี่มันจะเหนื่อยไปมากแล้วมั้งคิดเนี่ย เลยคิดเนี่ยเราจะพักผ่อนสักพักหนึ่ง เลยเอาหมอนมา จะทำการพักผ่อน เมื่อจะพักผ่อนวางทอดธุระหมดเท่านั้น จะพักผ่อนเท่านั้นปุ๊บ ศีรษะยังไม่ทันถึงหมอนเลย พอเท้าพ้นขึ้นตรงนี้นะ ตรงนั้นคณะกิจเดียวเท่านั้นพอวาง เราจะทำหาความวางเท่านั้นแหละมันวางไม่ได้ ทำมาตลอดกี่ปีนั้นก็วางไม่ได้ แต่เวลานั้นพักผ่อนตั้งใจหมดโลกจะพักผ่อน ไม่ต้องทำอะไรหรอกตั้งสติแล้วก็จะพักผ่อน พอดูจิตมันรวมทุกเลยในที่พักผ่อนนั้นมันวางทอดทุลัก ตอนนั้นเองตอนพระอานนท์ในการรู้ธรรมะ ตอนที่เราอยากจะเอามันเป็นอย่างนั้นอยากจะให้มันเป็นอย่าง ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนไม่มีเวลาจะตรัสรู้ธรรม ให้เข้าใจว่าการที่ตรัสรู้ธรรมนั้นมันพร้อมกับการปล่อยวาง ด้วยมีสติ ด้วยปัญญา ด้วยความรู้ ไม่ใช่ว่าเราจะเรื่องมันเป็นอย่างนั้น แต่เรื่องมันเป็นไม่ใช่อย่างนั้นพอพักผ่อนพอวางถอดกระปุก ตรงนั้นไม่มีอะไรเข้ามายุ่งตรงนั้น ตรงที่ว่าพักผ่อนนั้นตรงนั้นไม่มีอะไรจะมายุ่งไม่มีความอยากเข้ามายุ่งตรงนั้นเลย สงบตรงนั้น พอดีขณะจิตตรงนั้นก็พอดีได้โอกาสพบตรงนั้นรวมทุกตรงนั้น พระอานนท์เกือบจะไม่รู้ตัวรู้ตัวว่ามันเป็นอย่างนั้นเท่านั้น ไอ้ที่พระอานนท์รู้ตัวอยากจะทำให้มันตรัสรู้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ นี่คือความอยากมันทับเข้าไปไม่เห็นนะ นี่ตรงนั้นแหละที่ไอ้การตรัสรู้ธรรมะ ที่คนไม่รู้จักมันก็ทำยากเช่นว่า ไอ้ตรงนั้นไม่ใช่ที่อยู่ของคน ไอ้ความวิตกของปุถุชนจะวิตกไปตรงนั้นก็ไม่ได้เช่นว่า หนึ่งพื้นมัน สองหลังคามัน อย่างนี้ มีพื้นนั่นหลังคา ตรงนี้ไม่มีอะไรเห็นไหม ตรงนี้ไม่มีภพ ภพคือหลังคากับพื้น เนี่ย ระยะกลางนี่เรียกว่า ไม่มีภพ ถ้าคนจะอยู่ก็จะมาอยู่ข้างล่างหรือข้างบนตรงนี้ไม่มีคนที่จะอยู่ไม่มีใครกำหนดที่จะอยู่เพราะว่า มันไม่มีภพ ตรงนี้คนไม่สนใจ การปล่อยวางอย่างนี้คนไม่สนใจ ว่าการปล่อยวางอย่างมันจะเกิดอะไรไหม อย่างนี้ เมื่อขึ้นไปถึงโน้น เป็นภพเคยอยู่ ลงมาทางนี้เป็นภพเคยอยู่ฉะนั้นคนมีแต่สุขกับทุกข์ เห็นไหม ขึ้นไปข้างบนนั่นก็สูงได้หน่อยสบาย ลงมาตุ้ม พื้นดินเจ็บละเป็นทุกข์ มีแต่ทุกข์กับสุขมันจะวางให้มันเป็นปกติไม่มีเพราะว่าที่ไม่มีภพนั่นน่ะ ที่ไม่มีภพเนี่ยคนไม่สนใจแม้จะวิตกจิตจะวิตกไปก็ไม่วิตกไปในตรงนั้นที่ไม่มีภพ ที่พระพุทธองค์ตรัสว่าที่ไม่มีภพมีชาติ คือไม่มีอุปาทานนั่นเองเนี่ย อุปทานเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด อุปทานนั่นแหละเราจะปล่อยอุปทานมันปล่อยไม่ได้แต่เราอยากจะสงบ นี่ มันก็ไม่สงบ คนเราอยู่กับภพ ถ้าเรามีภพ คิดไม่ได้ เพราะนิสัยของคนมันเป็นอย่างนั้นจริตของคนมันเป็นอย่างนั้น ถ้านิพพาน ที่พระองค์ท่านว่าพ้นจากภพชาติ ฟังไม่ได้ ไม่เข้าใจ มันเข้าใจแต่แบบภพ ชาติ ถ้าไม่มีภพไม่มีที่อยู่ ถ้าไม่มีที่อยู่เลยฉันจะอยู่ยังไง ยิ่งคนธรรมดาธรรมดาของเราแล้วนั่นน่ะเรียกว่า ฉันจะอยู่ที่นี่ดีกว่า อยากจะเกิดอีก แต่ก็ไม่อยากตาย นี่มันขัดกันซะอย่างนี้ แต่ฉันอยากเกิดอยู่แต่ฉันไม่อยากตาย นี่ มันพูดเอาคนคนเดียวเห็นไหม ตามภาษาคนแต่ฉันอยากเกิดแต่ฉันไม่อยากตายมีไหมในโลกนี้ เมื่อคนอยากเกิด ก็คือคนนั้นอยากตายเลย นี่ถ้าพูดตรงเลยนะ แต่เขาพูดว่าฉันอยากเกิดแต่ฉันไม่อยากตายนี่ทำไม คิดสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เขาก็ไปคิดให้มันทุกข์ ทำไมเขาจึงคิดอย่างนั้นเพราะเขาไม่รู้จักทุกข์เขาต้องคิดอย่างนั้น แต่ฉันอยากเกิดอยู่แต่ฉันไม่อยากตาย เห็นไหม มีไหม พระพุทธองค์ท่านว่าไอ้ตายมันมาจากความเกิดถ้าไม่อยากเกิดเลยถ้าไม่ อยากตายอย่าเกิด ไม่อยากตาย อยากเกิดอีกแต่ฉันไม่อยากตาย พูดไปกิเลสตัณหานี่มันก็ยากมันก็ลำบาก อย่างนั้นมันถึงมีการปล่อยวางเนี่ยยากมีการปล่อยวางไม่ได้ อย่างนี้ กิเลสตัณหานี่มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นที่พระพุทธองค์ท่านตรัสเลยว่า ไม่มี อย่างต้นเสาตรงนี้ แล้วอะไรไปเกาะไม่มีที่เกาะไม่มีภพไม่มีชาติ ถ้าพูดถึงว่าเราไม่มีภพมีชาติเราฟังไม่ได้ จนกระทั่งท่านย้ำเข้าไปถึงตัวตนนี่ว่าไม่มีตัวมีตน ตัวตนนี่มันเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้น มันจริงอยู่มันก็จริงโดยสมมุติถ้าพูดถึงวิมุตติแต่ตัวตนนี้ไม่มี เป็นธรรมชาติอันหนึ่งเกิดขึ้นมา เพราะเหตุเพราะปัจจัยเกิดขึ้นมาเท่านั้น เราก็ไปสมมติว่าอันนี้เป็นตัวเป็นตนขึ้นมา เมื่อเป็นสมมติเป็นตัวเป็นตนก็ยึดตัวยึดตนนั้นอีก เลยเป็นคนมีตน ถ้ามีตนก็มีของตน ถ้ามีตนก็มีของตน ถ้าไม่มีตนของตนก็ไม่มี ถ้ามีตนมันก็มีสุขมีทุกข์ ถ้ามีตนมันก็มีของตนพร้อมกันมาถึงนั้นเราไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นคนเราก็จึงเรียกว่า อยากเกิดแต่ไม่อยากตาย พูดถึงเรื่องกระแสพระนิพพานแล้วนะ ถ้าไม่รู้โดยปัจจตังแล้วก็ไม่มีใครที่อยากจะปรารถนาอะไร ถึงพระนิพพานนี่ก็ไม่ใช่เรื่องปรารถนาอีกด้วย ไม่มีเรื่องปรารถนา ปรารถนาไม่ได้เหมือนกัน อย่างนี้มันเป็นลักษณะที่เราเข้าใจยาก แต่ว่าอย่างโยมคำฟ้า นะจะเข้าใจในเรื่องพระนิพพาน จะพูดให้อุตส่าห์ฟังก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่รู้เรื่องได้ยินแต่หูเฉยๆไม่เข้าใจ มันไม่เข้าใจ ก็เพราะทำมานี่นะ ถ้าให้แบ่งให้กันได้อย่างนั้นมันก็สบายเลย มันก็สบายแต่พ่อแม่ของเราน่ะก็อยากจะให้ก็ยังไม่รู้เรื่อง เพราะธรรมนี้มันเป็นอะไรมันเป็นปัจจตัง มันรู้เฉพาะตัวของเราเอง บอกคนอื่นได้แต่ปัญหาอยู่ว่าไอ้คนอื่นจะรู้ไหมนะ ถ้าคนอื่นที่ทำความรู้ไม่ให้มีในใจแล้วก็ไม่รู้ไม่ได้ ในนี้ ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าภัคตาโล ตถาคตาพระตถาคตเป็นแต่ผู้บอกนะ ก็เหมือนกันกับเราทุกวันนี่แหละ เป็นผู้บอกไม่ใช่ผู้ทำให้ บอกแล้วเอาไปทำ จนว่ามันเกิดความอัศจรรย์ขึ้นเกิดความเป็นจริงขึ้นเฉพาะตน เป็นปัจจตังเบสิตโพวิญญูหิวินชูวิญญูชนรู้เฉพาะตัวเอง ทั้งนั้น อย่างพูดกันนี้ จะมาเชื่ออาตมานั้นก็ยังไม่ใช่ของดีนะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ ยังไม่ใช่ของแท้ มันเชื่อคนอื่น คนที่เชื่อคนอื่นอยู่พระพุทธองค์เนี่ยยังโง่อยู่ ยังโง่อยู่ อย่างนั้นพระพุทธองค์อยากให้รับรู้ไว้อย่าไปพิจารณา ให้มันเกิดขึ้นมาโดยเฉพาะตัวเราเองอันนี้มันจึงเป็นปัจจตังอย่างนั้น พิจารณาการฟังธรรม ก็ให้ทำความเข้าใจว่า ไม่ปฏิเสธ รับฟัง ไม่เชื่อพิจารณา ไม่เชื่อก็ไม่ว่าเชื่อก็ไม่ว่าวางไว้ เราจะดู ให้เกิดปัญญา ดูให้เกิดปัญญา ถ้าอะไรทุกอย่าง ถ้าไม่มีเหตุผลเพียงพอในใจของเราเอง ท่านก็ยังให้ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ รู้ว่า สองข้าง มีข้าง มีสองข้าง มีสองข้าง คนเราน่ะ มันจะแอบเดินไปข้างนี้ แอบเดินไปข้างนี้ เดินไปทางกลางมันไม่เคยจะเดินหรอก มันเป็นทางเปลี่ยว เดี๋ยวก่อนรัก ก็ไปทางรัก ชังก็ไปทางชัง จะปล่อยการรักการชังนี่ไปตรงนี้มันเป็นทางเปลี่ยว มันไม่ยอมไป กามสุขัลลิการโยโค อัตตะกิลมัฏฐายโยโค เมื่อพระองค์ตรัสรู้ธรรมะท่านเทศเป็นปฐมเทศนาเลยตรงนี้ ทางหนึ่งมันเป็นทางสุขของกาม ทางหนึ่งมันเป็นทางทุกข์ สองอย่างนี้ไม่ใช่ทางที่สงบ แต่ท่านพูดว่าไม่ใช่ทางของสมณะ สมณะนี่คือความสงบคือความสงบจากสุขทุกข์ ไม่ใช่มีความสุขมันสงบไม่ใช่มีความทุกข์มันสงบ ต้องปราศจากสุขหรือทุกข์มันจึงเป็นเรื่องความสงบ นี่ ถ้าเราทำเนี่ยมันมีความสุขใจก็เกิดอันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมะที่ดีนะ มันสุขแล้วมีทุกข์ต่อไป จะต้องระวังสุขหรือทุกข์ไปสองข้าง ความรู้สึกไปกลางเดินผ่านกลาง เราก็มองดูสุขก็เห็นทุกข์ก็เห็นแต่เราไม่ปรารถนาอะไรทั้งเดินไปเรื่อยไป เราไม่ต้องการสุขเราไม่ต้องการทุกข์ เราต้องการความสงบ อย่างนั้นจิตใจเราไม่ต้องแวะไปหาความสุขไม่หาความทุกข์ก็เดินไปเรื่อย เป็นสัมมาปฏิปทา เป็นมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้ว สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบไอ้ความดำริมันก็ชอบความวิตกวิจารมันชอบทั้งนั้น อันนี้เป็นสัมมามรรค เป็นมรรคปฏิปทาแหละ ถ้าจะทำอย่างนั้นไม่เกิดอย่างนั้น ทีนี้เมื่อเราได้ฟังเราก็ไปคิดดูสิ ธรรมะทั้งหมดก็ท่านต้องการจะปล่อยวาง ไอ้ความปล่อยวางจะเกิดขึ้นมันต้องรู้ตามความเป็นจริงมันจึงปล่อยวางได้ ถ้าความรู้มันเกิดตามความเป็นจริงแล้วก็จะมีการอดทน มีการปฏิบัติธรรมะ มีการอดทนมีการพยายามมีการปฏิบัติอยู่ เราต้องใช้ทุนอยู่เสมอทีเดียวเดียวว่าเราจะต้องปฏิบัติธรรมะ เมื่อมันหมดแล้วก็เลยธรรมะมันก็ไม่เอาไปใช้ ไม่ได้ไปใช้อย่างเรื่อยเรื่อยกันเนี่ย คมมันเขาทำดีเรื่อยเขาตัดไม้นะ เขาตัดไม้นะตัดไม้ด้วยตัดนี่ ทีนี้ไม้เขาตัดหมดแล้ว อะไรก็หมดแล้วเรื่อยเอาวางไว้เฉยๆใช่ไหม ไม่ต้องมาใช้ดี เรื่อยคือธรรมะ ธรรมะสำหรับเราปฏิบัติเพื่อให้บรรลุมรรคผล ถ้าว่ามันเสร็จแล้วเป็นต้นธรรมะก็มีอยู่ก็วางไว้ เหมือนกับเรื่อยเขาตัดไม้ เท่านี้ก็ตัดเท่านี้ตัดเสร็จแล้วเรื่อยเราทำไมวางไว้นี่ อย่างนั้นเรื่อยมันก็เป็นเรื่อย ไม้มันก็เป็นไม้ นี่เรียกว่า หยุดแล้วถึงจุดของมันที่สำคัญแล้ว นี่ขีณาสโว สิ้นการตัดไม้ ไม่ต้องตัดไม้ ตัดพอแล้วเอาเรื่อยวางไว้เถอะในอย่างนี้ นี่คือใครต้องประกอบการประพฤติปฏิบัติต้องอาศัยธรรมะอยู่ไอ้คนนั้นยังไม่จบ ถ้าหากพอแล้วไม่ต้องเพิ่มมัน ไม่ต้องถอนมันไม่ต้องเพิ่มมันไม่ต้องทำอะไรมันปล่อยวางอยู่อย่างนั้นเป็นไปตามธรรมชาติอันนั้น ถ้าหมดความยึดมั่นหมายมั่นแล้วจะทำอะไรมั่น เนี่ย สงบแล้วตรงนั้นมันสงบแล้ว สงบแล้ว นี่เราก็ทำไปอย่างนี้ เนี่ยสงสัยอันนี้เป็นยังไง นั่นนะมันอยู่ไกลเลยตัวอุตสาห์นี่อยู่ไกลมากทีเดียวอะยังเป็นเด็กๆอยู่นะ ยังเป็นเด็กอมมืออยู่นั่นน่ะตอนไม่โตเลย ไม่เอาอะไรนั่นน่ะมันเป็นทุกข์อ่ะ ต้องรู้ทุกคนดูออกจากจิตใจของเราดูปล่อยดูมัน ดูมัน อะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บอันนี้ไม่แน่ อันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริง นวีอันนี้ก็อันนี้ก็ไม่จริงเหมือนกัน ไอ้ความจริงมันอยู่ตรงไหนไอ้ความจริงของมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ใหญ่อันนั้นเป็นอันนี้อันนี้เป็นอันไม่ใช่เป็นอยู่อย่างนี้วางมันจะ ความสงบเกิดขึ้นได้อย่างนี้ เราข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาไม่รู้เรื่องก็เป็นทุกข์ตลอดเวลา หายสงสัยแต่ที่นี่อย่าไปสงสัยมันนะ โลกมันนะ อย่าไปเป็นทุกข์หลาย พอแล้วปล่อยวางมันเสีย ที่ได้เสียดายเงินค่าเครื่องบินเขาบินมาไกลเกิน ยังมาสงสัยอยู่ตรงนี้ไม่เอาแล้ว ที่ได้ค่าเครื่องบินเขา เรานั่งเครื่องบินมาสงสัยอยู่ในเมืองไทยเป็นทุกข์ตรงนั้นเหรอ ฮะ ถอนค่า